Tutorial วันนี้วานจะมาสอนการรับ Action ลงน้ำค่ะเหวี่ยงทะยานก่อนขึ้น ก่อนไปดูอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่รายการ The Action Girl Tutorial สวัสดีค่ะwanwanเองค่ะขอต้อนรับเข้าสู่รายการ The Action Girl Tutorial นะคะ Tutorial ในวันนี้วานจะมาสอนการรับ Action ลงน้ำค่ะซึ่งวันนี้จะเป็นท่า Butterfly Twist ค่ะ Butterfly Twist ก็เคยทำสอนมาใน EP ที่แล้วนะคะกลับไปดูได้เลยวันนี้ท่า Butterfly Twist ที่มันทำจะใช้ GoPro Hero 9 Black ในการถ่าย Slow Motion ค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าจะออกมาเป็นยังไงไปดูกันเลยค่ะ ก่อนจะ Butterfly Twist ลงสระว่ายน้ำนะคะเราก็ต้องหามุมสระที่มันเหมาะสมก่อนนะคะอย่าเอาจุดที่มันตื้นจนเกินไปนะคืออันนี้สำหรับใครที่อยากจะลองทำเล่นๆนะเราก็ดูมุมดีๆเวลาโดดต้องทะยานไปให้ไกลจากขอบสระก่อนนะคะ Butterfly เราเคยสอนไปแล้วว่าเราต้องเหวี่ยงตัวใช่ไหมเดี๋ยวขอตั้งกล้องก่อนเดี๋ยวทำให้ดูนะ Butterfly twist นะคะก่อนทำก็ต้องมีการเหวี่ยงตัวนะส่วนเราหันหน้าทางนี้เหวี่ยงจากขวาไปซ้ายหรือจากซ้ายไปขวาแล้วแต่ความถนัดของคนเรานะคะเวลาทำ ขอบสระใช่ไหมเหวี่ยงทะยานก่อน พอทะยานเสร็จแล้วเห็นน้ำแล้วก็ปั่นลงน้ำไปเลยเดี๋ยวเราไปดูกันว่าทำยังไงนะคะ โอเคพื้นค่อนข้างร้อนนะเราจะรีบไปกันนะคะขอบสระอยู่นี่ใช่ไหม ทะยานขึ้นลักษณะนี้นะคะทะยานขึ้นลองโยน butterfly ครั้งหนึ่งก่อนลงฮึบไป โอเคเวลาลง butterfly นะคะถ้าเกิดว่าใครกลัวสำลักน้ำอย่าลืมหายใจออกด้วยเวลาลงน้ำน้ำจะได้ไม่เข้าจมูกนะเมื่อกี้คือไปแบบ butterfly แล้วก็บิดอีกประมาณครึ่งหนึ่งทีนี้เดี๋ยวเรามาลองทำเต็มรอบกันดูนะคะ butterfly ขึ้น butterfly บิด เมื่อกี้ก็คือ butterfly twist เต็มรอบนะคะทีนี้เดี๋ยวถ้ามีคนมาเดี๋ยวจะให้เขาลองมาต่อยเราดูจะได้รู้ว่ารับ act ยังไงอันนี้คือวานถนัดเกลียวไปทางซ้ายก็คือจากขวาไปซ้ายนะฉะนั้นเวลาโดนต่อยต้องโดนต่อยจากทางขวาเราจะได้เกลียวได้ถูกทางอย่าต่อยสวนทางนะมันจะเกลียวไม่ได้ เดี๋ยวเราไปดูภาพ slow motion กัน ค่ะตอนนี้เราก็มีน้องบีบ๊อบนะคะลูกศิษย์นะคะเทควันโดมาช่วยในการต่อยแล้วลงน้ำนะคะ เราจะสอนวิธีการเกลียวลงน้ำให้ดูวันนี้เมื่อกี้เกลียวเพียวๆไปแล้วต่อไปบีบ๊อบต่อยสมมติว่าเล่นยูคิว action ก่อนบีบ๊อบชกมา2หมัด ชก1ชก2แล้วต่อย3เข้าที่หน้า งั้นเดี๋ยวเราจะโดดลงน้ำเป็นเกลียวนะคะ พร้อมนะคะ
แต่ด้านนี้ก่อนนะ
Action ไม่ต่อยข้างนี้ก่อน1 1 2แล้วก็3ต่อยลงโอเคดูนะไป1 2อีกทีหนึ่งหมัดหนึ่งเอาใหม่หมัดนี้ก่อน1ก่อน1 2 3ต่อย
This is Sparta!
อันนี้นะก็คือการ butterfly twist ลงน้ำเวลาโดน action นะคะ ขอบคุณน้องบีบ๊อบมากเลยค่ะ บีบ๊อบต่อยเบามาก
มีว่าบอกเขาต่อยเขาเตะแรงเดี๋ยวครูเตะกลับ
Action แบบว่า น้องต่อยเบามากแต่เรารับ act แรงมากเลย แต่ว่าเวลาใครเอาไปเล่นคิวเนี่ยสามารถเล่นได้แต่ว่าขอ safe หน่อยก็คือหาสถานที่ที่ไม่มีคนนะไม่ใช่คนว่ายน้ำเต็มเลยโดดใส่เขานะคะ อันนี้น้องบาซ่าช่วยถ่ายให้นะคะน้องบาซ่า วันนี้ก็ขอจบ การ สาธิตนะคะท่า Butterfly Twist ลงน้ำนะคะ ฮึบออกมากลางแดดก่อน ใครชอบคลิปวานอย่าลืมฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้วานนะคะกด subscribe ไว้ติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งไปแจ้งเตือนด้วยนะคะวันนี้ลาไปก่อนบ๊ายบายค่ะ
ฝากติดตามผลงานของ wanwan Studio และ Believe Martial Arts Academy ผ่านช่องทาง Facebook หากชอบอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ